สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ ท่านส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน ลงได้แล้วหรือยัง ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 8 เกิดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2509 ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น ท่านจะอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2569 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ค่ะ ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 อายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ มาเข้าสู่คำถามค่ะ ท่านที่เกิดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ. น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2569 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนธันวาคม 2569 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2570 เป็นไปตามระเบียบกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา 8 พฤศจิกายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ